เอ้ย เกือบมาได้ หลายตัวเลย โอ้ไปเอ้ยยังเหลือยังเหลือยังเหลือโอ้ยหลายตัวหลายตัวเอ้ยเกือบมาได้โอ้ย โอ้ ได้อยู่โอ้ยตัวใหญ่ สวัสดีเจ้าหญิงหนึ่งในตองอูเจ้า เจ้าวันนี้หญิงหนึ่งปลามารุ่นแห่หมายหนึ่งนะเจ้าเนาะ หมายเดิมของหญิงหนึ่ง ตอนก่อนที่น้ำจะมาเนาะเจ้าเนาะตอนนี้น้ำลดลงละสามารถมายกได้ละเจ้า หญิงหนึ่งมาลองยกสักพักละมวนหมานอยู่ นี่เจ้า ระดับน้ำบ่ปอลึกตัวใดเนาะแต่น้ำไหลเชี่ยวตลอดเจ้านี่ นี่หญิงหนึ่งจะให้ดู ตอนนั้นน้ำลึกมากๆเจ้าตอนน้ำมาเนี่ยตรงนี้ท่วมหมดเจ้านี่หญิงหนึ่งมาสามารถยืนยกได้เนาะ เคยพยายามจะยืนยกตรงนี้ตรงที่ใครหอยเชอรี่นี่เจ้า ยกบ่ได้เนาะเปียงคออย่าง <laughs> เกือบเปียงคออย่างหนึ่งเจ้านี่พยายามเพียวละ นี่เจ้าวันนี้เลยปลามารุ่นใหม่นี่เนาะ ตอนแรกกะว่าวันนี้จะมาทำคลิปให้ดูเตื่อจะมาลองยกดูก่อนนะเจ้าเนาะ แต่อย่างหนึ่งได้ปลาแล้วเจ้าได้ปลาดินใหญ่2ตัวละ ตะเพียน1ตัว แล้วนี่ก็จะเป็นปลาเล็กปลาน้อยเจ้า นี่เนาะ นี่ สักพักละ พอได้อยู่เจ้าน่าจะเก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะ เจ้า โอเคเจ้าเราลองมาลุ้นด้วยกันเจ้ากับหมายนี้เนาะ วันหลังฝนตกตะคืนเจ้า โอเคค่ะบอกอุ้ยเยอะมาลุ้นด้วยกันเลยเจ้ามาลองลุ้นด้วยกันดูนะเจ้าเนาะ อีกหนึ่งได้อยู่หนึ่งก็เลยเสียดายเจ้านี่ กำตัวก็ยังดีเจ้า แต่เจ้าตอนมาแรกๆนี่มันได้อยู่เนาะ อีกหนึ่งยังตันติดตั้งกล้องอย่างสักอย่างเจ้าโอ้ปลามันตัวมันขึ้น ทุกหมวนทุกหมานเต้รู้สึกว่าน้ำจะเพิ่มระดับมาเนาะจากตีหนึ่งมายกเจ้ารู้สึกว่าน้ำจะ แห้งกว่านี้หน่อย น้ำขึ้นมาประมาณสักคืบนึงนี่เจ้า สังเกตดูตรงตัดหน้าจำมันเนาะ กูเตือนน้ำแต่เจ้านี่น้ำมันจะมาแห้งเจ้าม่วนแห้งขนาดเลย แต่ตอนนี้เริ่มมาปอแห้งละ น้ำเริ่มมาทับรอยเท้ายิงแล้วเจ้านี่ ขอให้มีปลานะทำคลิปอะ ขนมอย่างแต่เจ้าเด้อนั่นหนึ่งตัว สลัดไปยังดี โอ้ยมาถึงกับพุกผ่านเหมือนกับตอนที่น้ำมาแหลกๆนะเจ้าเนาะ แต่ก็ม่วนอยู่เจ้า หญิงนี้หญิงนี้เนาะหญิงหนึ่งไม่ได้โชว์ปลานิลที่ได้แต่เจ้าเนาะ อยู่ท่านเจ้าเดินไปหย่าเหี่ยหมื่นเจ้านี่ ยืนนี่เป็นดินเหนียวเนาะ ลื่นขนาดเลยเจ้า หญิงหนึ่งฟุ้ยมีกับขี้เปอะเดี๋ยวนี้ ปุ๊ขี้เปอะเต็มเสื้อเต็มอย่างเจ้า ได้ยินเสียงคนอยู่ตั้งบนไฟท่านเจ้านี่ น่าจะตอดแห ที่ใต้ฝายตรงบนพุ่นเนาะ โอ้โห ปลาสร้อยนวลเจ้า ปลานิลมาเข้าหำเด้อจะได้ท่านผู้ชมได้หันเนาะ เอ้ยนั่น เป็นปลากระจกนี่เป็นเข้าตลอดเจ้านี่ ปลาสร้อยหัวแข็ง แต่เจ้านี่ได้ตัวใหญ่อยู่เจ้า นี่ มา ได้อยู่ ตากระจกเอาไปตัวนั้นนั่นเอาไว้ไปตาก แต่งปลานี่เจ้า ปลาห้าแห้ง ปลาสร้อยนั่นนวล มือมีกระแผลมือมีกระแผลจุดปลากระจกปักจน <laughs> เก็บบ่ ก็ปลาจอนเจ้าวางก่อนนั่นเนาะ ปลาจอนปักมือเจ้า ลองยกแบบต่อเนื่องให้ท่านผู้ชมดูเนาะ ล่ม <laughs> ล่มปลากระจก ดู ตัวใหญ่ก็มีน้อยก็มีเจ้า ตากแดด ปลาคาบของ ทางอีสานเป็นห้องปลาคาบของ หอยเชอรี่ก็เก็บเจ้าอยากกินยำเนาะ อยากกินก้อยเจ้าก้อยหอยเชอรี่ เก็บมาตัว ได้แน่นี่ตัวใหญ่ <laughs> ตัวโต ตกเร็วๆแห้งๆ ตกขอบ ตัว เจ้านี่ปลาเนื้อนวลใหญ่ ปลานี่มันดีจะมันจะดิ้น ตัวใหญ่ตัวเนาะ มัน โอ้ยแขนจะหลุด แขนจะหลุดโอ้ยหลักอยู่ หมายนี่แบบผิดหวังกับการรอคอยเนาะหนึ่งล้อน้ำรถตั้งมือแล้วเจ้านี่ แต่ว่าจะมาตัดนี่ แหมใจก็ใครไปลองติเกาเขาเนาะหน้ามันแคบลงเจ้า หน้ามันจีดลง และคิดว่าป่าน่าจะมาออกันท่านนี่เนาะ ป่ามันจะต้องผ่านเนี่ย ปรากฏว่าได้กับป่าก็ดีเจ้านี่ วันนี้อีกหนึ่งเลยมาเพ่ กับนี่ก็ใครจะมาเพ่ตลอดแล้วเจ้า ปลานิลไปไหนหมดเอ้ย ได้อยู่ที่อยู่ ปืนหนึ่งตัว วางเข้าทั้งคู่เลยนะคุณ วางทับมันเนาะ ไฟมาสะดุ้งอย่างที่นี่จะไหนโดดที่ไหนนะ เอ้ย เกือบมาได้หลายตัวหลายตัว จ้า มันมา มันหล่องควายจ้ะนี่ แต่เจ้ายังมาโดดขนาดนี้เนาะ จะได้ปลานิลสองตัวละ แต่เจ้านี่ตอนที่มาแรกๆนี่ได้เป็นปลาใหญ่เจ้า พี่ปลาสร้อยเนาะนี่ดู ว้าวนี่ปลานี่ นี่น่าจะเป็น ปลาอย่างน่ะ คล้ายๆปลาปีกเหลืองเจ้า แต่มันปีกมันบ่เหลือง มาช่วยกันลุ้นนะเจ้าเนาะมันจะได้ปลาใหญ่กันก็ ปลานงปลาในอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันเป็นปลาแบนๆนี่เจ้านี่ควายๆมานี่ คล้ายๆปลาปีกเหลืองเจ้าตะหลังเป็นคอเนี่ย คล้ายปลาปีกเหลืองกับปลาสไตผสมกัน เนี่ย บ้านไปห้องป่าอย่างบอกอย่างหนึ่งตัวเด้อ เอ้ย <laughs> โอ้โห something อะไรเอ่ย คิดไปเองหรือเปล่า คิดไปเองมันตื่นอย่างม่วงเจ้าปลาสร้อยโดดจากนั้นลงอัน กลางนั่นเลยอ่ะ ปลาสร้อยไง มันตื่นเต้นอะไรอ่ะ มันจะไม่จำนะเจ้าตัดหน้าอย่างนึงก็น่ะ โคตรหินก็น่ะก็ตีอัน ของทรายก็กลางก็น่ะ ทีนั้นปลาสร้อยขึ้นด้วยนี่ เนาะ ถ้าบ่ขึ้นก็หลองเนี่ยนี่ <laughs> ทำปลาละขึ้นกับปลาลงเนี่ยเจ้า นี่นึกว่ามันน่าจะลงแล้วนะ มันน่าจะขึ้นไปวางไข่กันหมดแล้วนะ หรือว่ามันอาจจะขึ้นไปบ่หมดเตื่อ แล้วพอน้ำแห้งมันก็เลยขึ้นมาแหมใหม่อะเนาะ อาจจะมีที่ขึ้นตึงลง เจ้าหันไปไงออกตัวมันแห้งม่วนไปไหนหมดเจ้านี่ น่าจะหันเขายกจันแล้วนี่มันเนาะมันก็เลยมาใกล้แล้วเจ้า ต้องวางมันเมินน้อย <laughs> วางมันเมินหน่อยมันจะยกแล้วเจ้านี่ <laughs> ไปได้ปลาสร้อยก็ไปได้ ปลานิลก็อยากได้ โอ้ยมันจะเกี่ยว โอ้ไปเอ้ยยังเหลือยังเหลือยังเหลือโอ้ยหลายตัวหลายตัว <laughs> เหลืออยู่ ปลาสร้อยหล่องเจ้านี่ นี่เลย สมกับการทำคลิปหน่อย <laughs> นี่เจ้ามัน ปลาแม่นวลตัวใหญ่ขนาดอะ ดู ถ้าเป็นปลาสร้อยกบนี่มันโดดไปไกลแล้วเจ้า มันเป็นปลานี่มันโดดเนาะ บางคนห้องป่าหูกำไม่จุน เหลือไหม เหลืออยู่เหลืออยู่ ปลาสลาด ปลาสตูน้อยบนนี่ตัว ปลาสลาดเจ้า นี่ตัวน้อยนะนี่นะ เจ้านี่ตัวใหญ่กว่านี่ ปลาสลากนักตัวนี้เดี๋ยวนี้ โอ้ได้อยู่ นี่มันมีปลา ปลานิลปลานิล แล้วตัวใหญ่ๆไปไหนหมดเจ้านี่ เจ้าตัวเนี้ยเข้าไปสองตัวกันนะ จะได้เจ้า มีการเปิดคลิปมีตอนอย่างสักอย่างตัว จะให้ดูตัดพอตัดสามแยกเจ้าก็ดูพอป่านออกเนาะ สามแยกปากเมืองเนี่ย แต่เจ้าอีกหนึ่งลองก็จำวางนั้นมันบักเข้าเนาะ ต้องมาดักล้อไก่ๆเจ้านี่ วันนี้อากาศอึมครึมทั้งวันเลยเจ้า ได้อยู่ไหม แต่ตัวน้อยนึกว่าจะเป็นตัวใหญ่ เอ้ยเกือบบ่ได้โอ้ยสองตัวสองตัว ไปกันได้หนึ่งตัว ขังไว้นี่จะโดดกว่า ขังไว้กระชังน้อยค่ะบ่ได้ตัวนี้ ตัวใหญ่อะไรอยู่ ปะโต แต่เฮ็ดว่าได้เขาปรากฏน้อยตัวเจ้านี่ ได้ขี้ดินก้อน อะไรเอ่ย นึกว่าจะให้งัดใจงัดว่า เอาตัวเห็นกันมั้ง โอ้โอ้ ได้กะ มันน่าเก็บปลากระจกเลยเสียงคนตั้งโก้งเนาะ น่าจะมีคนมายกจำหรืออย่างสักอย่างเจ้านี่ พอหันอัน กวนบัวลอยลอยมาละ นี่เจ้าถ้า อีนึงกล้าข้ามเหมืองตะนี่เนาะ มุมตะเนี่ยน่ายกขนาดเจ้านี่ นึงหันปลาออกขนาดเลยอะมันจะมุมนี่นะมุมตั้งหน้าเจ้า ลายโคนอะ หันปลาออกหันนะขนาดเจ้า ปากกล้าข้ามน้ำเหมืองเนาะ แต่ตาหันจะมีวังดูเขาปลาโดดดู โอ้ โอ้ ได้อยู่โว้ยตัวใหญ่ โอ้ อะไรเนี่ย ไม่ใช่ตะเพียนเจ้า เป็นปลาอย่างตะเกีย ตัวใหญ่ชุดนี้ สีนึงค่ะว่าค่ายปลาสไตอ่ะเนี่ยปลายังฮะ บ้านไหนห้องปลายังบอกอย่างหนึ่งตัวเนอะ ลักษณะมันเนี่ย เกล็ดมันตัวแบนๆเจ้า ติดตื้นหนึ่งตัวกัน เยอะได้เยอะ ปลายังมีปลาตอง โอ้ ซิกก็นี่ ปลาขาวหางแดงค่ะ หวนเจ้านี่วันนี้ จะได้มาได้หัน ช็อตปลาเน้นใหญ่เข้าจำสักคำเนาะมันตั้งมาเข้าหันแหมเจ้านี่ ไม่ได้ช็อตเด็ดสักช็อตหนึ่งตัวใหญ่ๆเนาะ โห โอ้จำยังไม่สุด ยังไงเลยผมตีก่อน เอ๊ะมันเจ้า โอ้แถวนั้นป่าซ้อยโดดขนาดนักเลยเจ้านี่ มาหัวกล้องจะหันก็เนาะ ป่าซ้อยเจ้า โดดจมๆแจมๆเลยตั้งน้ำไหลตัดกลางขนาด โอ้นี่ป่าหล่องเจ้านี่ ป่าลงเนาะ โอ้ยไปหรือยังเมื่อกี้ได้ยินเสียงอยู่ <laughs> เลยช่วยด้วย ลองใหม่กล้องไปพออันอื่น โดดออกจำ <laughs> ตัวนี้ ต้องไปขังตั้งนอกเส้นขังนี่ได้โดนออกเนาะ กดหน่อยกดหน่อย เฮ้อโอ้แต่เนาะ เอ้ 2 เซนนะเจ้านี่มันพุดตาหนึ่งมันก็ใหญ่เนาะนี่ ก็มี2 เซน มันพุดตาเดียวมันก็รวมเป็น2 ตาเนาะ เลยใหญ่หน่อยเจ้า ขอดก่อน ขอดเสร็จก็เอาไปผงเจ้านี่ เอาไปซ่อม โอ้ยเจ้าปลายี่โซกว่าปลาอย่างมะฮู้เจ้านี่ตัวใหญ่ขนาดเลยประมาณนี้คนน่ะ โดดออกจำอย่างนึงนี่เลยเจ้าอย่างนึงโยกอ่ะมันตันเข้าจำดีเตอเจ้านี่ โอ้ยไปปิดคลิปปิกมาไทยพอไหมเจ้า โอ้ยถ้าได้นี่ สุดยอดเลยตะกี้นะ ปรากฏหน่อย เสียดายขนาดเจ้านี่ยกก่อนมันถึงจำเจ้า เสียดายพร้อมสักหน่อยเนาะ เสียดายขนาดอ่ะ โอ้ยเสียดายเสียดาย มาใหม่หรอ โอ้ยเสียดายขนาดเจ้านี่ เมื่อกี้ฝนตกเนาะ ตอนนี้นึงยุดไทยทำคลิปตะกี้เจ้าฝนตก เนี่ยมันมาช่วงเนี้ยมาตันเข้าจำแต่เจ้านี่ประมาณตักบัวลอยเนาะ โดดออกไปเลยเจ้า ปิกมาถ่ายพอถ่ายคลิปสักหน่อย <laughs> บิงนึงสุ่มเงียบยกเอาเนาะเวลาบัดไทยทำคลิปเจ้าจะบ่อู้เนาะ ป่าใหญ่มันจะมาใกล้เจ้า แล้วก็จะไปยกมันด้วยมันเมินยกเจ้านี่ นี่อย่างเวลาถ่ายทำคลิปมันบ่ค่อยได้ป่าอย่างนึงว่ามันเป็นเพราะ เฮาอู้ตัวแล้วก็แหมยางก็เพราะ เวลาป่าออกอย่างเจ๊ะกว่าเฮาจะอัน ยกอะ กด เมากดกล้องป่าไปไหนเสีย เสียดายเสียดายเอาใหม่มาเข้าใหม่เด้อ สักพัก โอ้ ได้เยอะได้เยอะ โอ้โอ้ เจ้าได้หนึ่งเก็บภาพบรรยากาศให้ดูแค่นี้ก่อนนะเจ้าเนาะ จะตั้งใจยกป่าแล้วเจ้า เสียดายบ่ได้ช็อตเด็ดให้ท่านผู้ชมหันสักกำป่าใหญ่เนาะ บ่ใครมาใกล้แล้วเจ้าหนีมันหัวเฮาดักตัดนี่เนาะ มันหันมันหลงมาเข้าเลย เดี๋ยวคลิปจะยาวลำไปเจ้าเก็บบรรยากาศให้ดูแค่นี้ก่อน ช่วงนี้ต้องตั้งใจเนี่ยเสาะป่าเจ้านี่ สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจกาใช้ใจเพียบเจ้า อ่ะยกส่งท้าย ตัวใหญ่ๆเหรอ หนึ่งตัวปลาตองแตบ <laughs> เดี๋ยวเจ้าขอบคุณทุกการรับชมเนาะเดี๋ยวไปรอดูผลสรุปท้ายคลิปที่บ้านเจ้า ถ้าได้ปลาข้าวจะทายพร้อมกัน <laughs> เจ้านี่เจ้าอย่างหนึ่งยกจำผลงานอย่างหนึ่ง พอดีอ้ายกับแม่เปิ้นขอซื้อเนี่ยเนาะ เปิ้นเมาเลยเจ้าอย่างหนึ่งก็ขายพร้อมเต็มใจขายเปิ้นเอาเลย200เจ้านี่ <laughs> ปลาสร้อยตัวใหญ่
เจ้าได้เท่าใด
ตัวใหญ่อยู่เพ่
กูจะเอาไปก็เก็บปลานิน
ตัว
ปลานิน
ไอ้ไปรถ
เอาไว้
เนาะเอาปลา
จะออกบ่
ปนินไว้โอเค
นินเถอะ ปลานินขอปลานินเมื่อกี้อีกหนึ่งขายไปแล้วเจ้า2ตัวเนาะเทไปเลยเจ้า
อันนี้ขอกลับให้แม่
อันนี้ขออันนี้ได้มาใหม่เจ้าตะกี้นี่
อืม
อีกหนึ่งลืมถ่ายคลิปเจ้านี่
เอาฝาบูปล่อยหนองด้วยบ่
ปล่อยกับปล่อยเลยเจ้าเป็นหยังปล่อยน้องแม่ก็ได้
โอเคอันนี้ให้ปุ้ย
น้องก็จะไปเลี้ยงต่อเหมือนกันนะ <laughs> ขอบคุณเจ้านี่ปอจ่วยเจ้านี่ ยินดูอ่ะพอขำลำปิกบ้านต่ำเดียว
เอ้นะถ้า
<laughs> ขอบคุณเจ้า
ผมเป็นนักก่อน
นี่ แม่เปิ่นมาเอานอนเนี่ยในสวนเปิ่นเจ้านี่ปลูก ไว้นี่เนาะ เจ้า
1 2 3 4 5 6อ๋อ10
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณเจ้า
<laughs>
<laughs> ถือตาสังเมาเจ้า <laughs> ขอบคุณค่ะ
เออ
โอเค
ไปหมัน
ขอบเจ้าขอถ่ายรูปหนึ่งช็อต
ได้เยอะ
น่าหักขนาดเจ้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณเจ้าเจ้าสำหรับผลงานอย่างหนึ่งวันนี้นี่
ๆครับ
ให้ดูชัดๆแถมกำ
<laughs>
นักอยู่นะเจ้าพอกุยนี่อินแล้ว <laughs> ได้อย่างหนึ่งเอาปลานิลกลับมานะเจ้าเพราะว่าไปคือท่านแม่เนาะอาจจะเป็นเมนูเย็นนี้ เจ้า เมนูแรงนี่ อาจจะเป็นทอด <laughs> ทอดเหมือนเดิมเจ้า
โอเค
ขอบคุณเจ้าขอบคุณจันนักเจ้า
นี่เหรอ
200 บาทเสียอันนี้คือปล่อยเนี่ยบอเอาไปปล่อยหลุมก็ได้แล้วแล้วแต่
เดี๋ยวไปแหวนหลุมกับฝั่ง
เจ้าขอบคุณจันนักเจ้า เจ้าสำหรับคลิปนี้ยิงหนึ่งเก็บบรรยากาศให้ดูแค่นี้ก่อน ตรงแม่น้ำมะเลยเจ้าจำยิงหนึ่งก็ยังอยู่หันอยู่เนาะ
นอนอ
<laughs> อ๋อบอกเป็นอย่างเจ้ามาเอาบ้านน้องก็มี <laughs> ขอบคุณค่ะเดี๋ยวมีน้ำใจเอาน้องให้มันต่างหากขอบคุณเจ้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมเจ้าติดตามยิงหนึ่งใหม่คลิปหน้าเจ้า